เขาถามว่า อยากรู้ว่าสมมุติเราซื้อหุ้นตัวหนึ่งมา หุ้นตัวนั้นก็จะได้ตังค์ของเรา แต่อยากรู้ว่าบริษัทเขาจะได้ตังค์เราทันทีเลยไหมที่เราซื้อ
ไม่ใช่ละ
อยากรู้ process ของมันน่ะครับ
ไม่ใช่ละ
ขอบคุณครับ
อ๋อ ไม่ใช่ละ
เออเรื่องนี้ผมก็เคยงง ตอนแรก ๆ <chuckles> อืม
โอเค คือ คือหุ้นเนี่ยนะ เราไม่ได้ซื้อตรงกับบริษัทนะ ไม่ใช่นะ เราอะซื้อ <coughs> ต่อจากคนอื่น เราซื้อต่อจากคนอื่น สมมติหุ้นบริษัทหนึ่งเนี่ยครับ เขามีหุ้นอยู่สมมุตินะ ร้อยล้านหุ้น ร้อยล้านหุ้น ทีนี้ <coughs> การที่เขาเอาบริษัทเข้าตลาดหุ้นเนี่ย มันแปลว่าไอ้หนึ่งร้อยล้านหุ้นเนี่ย มีเจ้าของหมดแล้ว มีเจ้าของหมดแล้ว จะเป็นนายกถือร้อยหุ้นก็ได้นะ
เออ
นายขอถือพันหุ้นก็ได้ นายงอถือล้านหุ้นก็ได้ นะ ทีนี้
อืม
มันก็ทุกคนเนี่ยจะเอามาซื้อและขายผ่านตัวกลาง ก็คือ Settrade นี่เอง โปรแกรมอะ Settrade อ่านะก็คือทุกคนเนี่ย
อือ ๆ
สมมติพี่มีอยู่พันหุ้น พี่มีล้านหุ้นนะครับ พี่ก็บอกว่า เอ้ย วันนี้พี่อยากขายหมื่นหุ้น พี่ก็มาแปะขายว่า เอ้ย มา พี่ขายนะ หมื่นหุ้น ราคา สิบสอง บาท สมมติ ก็เหมือนเราขายของทั่วไป
อืม
โพสต์ตามเน็ตตามอะไรเงี้ย เหมือนกัน เพียงแค่ว่า
เออ ๆ ๆ
<coughs> Settrade อะมันคือตัวกลางแทนไอ้พวกเว็บต่างๆที่เราไปโพสต์ขายของ นึกออกใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้แล้วมันก็ปกปิดไว้ให้ว่าไม่มีใครรู้ว่าคนซื้อเป็นใคร คนขายเป็นใคร อ่า ก็เลยเป็นแบบ <coughs> ระบบแบบ auto matching auto matching ถ้า
อา อืม
ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเห็นตรงกันว่าจะซื้อซื้อและขายที่ สิบสอง บาท ก็ก็ match กันจบ
อืม
อ่า ใครมาก่อนได้ก่อน ใครมาหลังต่อคิว จบ อ่า
อืม
นั่น <coughs> มันคือการซื้อต่อจากคนอื่น อ่า ไม่ได้ ไม่ได้จ่ายเงินให้บริษัท
อืม
เราจ่ายเงินให้คนอื่น เพราะอะไร สมมุติว่าเดิมอ่ะพี่มี พี่ไม่มีหุ้นก่อนแล้วกัน อันดับแรก พี่มีหุ้นเป็นศูนย์ <coughs> แต่มีเงินล้านหนึ่ง อ่า สมมติหุ้นละบาท อ่า พี่เคาะโป้งซื้อล้านหุ้น พี่ก็จ่ายเงินหนึ่งล้านบาท ใช่ไหมครับ เงินหนึ่งล้านบาทไปไหน
ครับ
มันก็จะไปเข้ากระเป๋าคนที่ขายหุ้นมา หนึ่ง หนึ่งล้านหุ้นไง ถูกต้องไหมครับอ่า
อืม
ไม่ได้เข้าบริษัทเลย สักบาทเดียว ไม่ได้เข้าเลย อ่า ครับผม
แต่มันจะเข้าบริษัทเฉพาะตอน ไอ พี โอ ถูกไหมที่เขาขาย
เพิ่มทุนเท่านั้น
กับเพิ่มทุน
ไอ พี โอ เนี่ย ต้องบอกก่อนเบิร์ดว่าใน ไอ พี โอ เนี่ยมันมีอีกสองก้อนอยู่ข้างใน ไอ พี โอ สมมุติ ไอ พี โอ ตอนนี้บอกว่าจะ ไอ พี โอ ทั้งหมด สิบ ล้านหุ้น สมมุตินะครับ สมมุติ สิบ ล้านหุ้น ใน สิบ ล้านหุ้นเนี่ยต้อง breakdown ต่อ ว่าใน สิบ ล้านหุ้นเนี่ยเป็นเพิ่มทุนเท่าไหร่ และเป็นเจ้าของเดิมขายเท่าไหร่ครับ เพราะ
อ๋อ
ถ้าเป็นเจ้าของเดิมขายเงินก็เข้ากระเป๋าเจ้าของเดิมครับ ไม่ได้เข้าบริษัทครับ อ่า
อา แต่มันก็คือส่วนเพิ่มทุนอย่างเดียว
คือไอพีโอ เนี่ย เพิ่มทุนเท่านั้น ใช่ครับ
อืม
คือ ไอ พี โอ เนี่ย เออมันมีกำหนดว่าต้องเพิ่มทุนไม่น้อยกว่า เออต้องไม่ให้พูดผิด ต้องขายหุ้นไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมด ไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า แต่ <coughs> ใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยไม่จำเป็นต้องเพิ่มทุนทั้งหมด
อืม
อ่า บางบริษัทก็เจ้าของเดิมขายออกมาก็ได้
อืม
เงินเข้าบริษัทเฉพาะเงินเพิ่มทุนเท่านั้น
อืม อา โอเค น่าจะเคลียร์